สวัสดีครับผม อยู่กับทีมงานเด็กระดาษคือเก่าครับ
ไปซื้อพริกป่ะปะ
นี่ครับวันนี้ได้ น้องงัวครับ นี่น้องงัวต้มแล้วครับ ต้มจิ้มน้องน้องงัวครับ
ไหนอันโอ้โหกาแฟฉันหรอก
ตัวจัด ต้มไอ้แม็ก
ใบน้อยน่ะ
ใส่เบ็ดนะ
คือเป้าเดี๋ยวมาถึงกินข้าวเลย โอ้หักขาเลยนี่เอาดินให้ด้วยนะกินแล้วอ่ะ
นี่ครับน้องงัว มาเด้อพี่น้องโอ้โหร้อนๆเลยครับ
โอ้ร้อน ร้อน ฮะ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็ครับ นี่
ตายอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไปไหนดอก เนี่ยเขาเช้าไม่กินเลยกินมาม่าป่ะโมโลงทางมาเนี่ยก็รถถัง
แม็กชิมให้ดูดิ แม็กชิมให้ดูครับ โอ้ย้อนเสียง
เอ้ย อุ้ยคุณเมื่อคืนไปไหนเว้ยเนาะ
เข้าบาร์แล้ว
อันนี้จะเข้าแก๊ปคุณเมื่อคืนนะเด็กวะ
ย้อนเสียง
อืม อืม
นี่ไง
สุดยอดครับ กรุบๆเลย
น้องงัวครับพี่น้องมาดูมาดู พี่กำลังหั่น
เราต้มไก่นะครับ
ไหน
จริงจะเป็นเก้าน่ะรุ่นนี้น่ะ
ไหนนั่นมัน
อะไร
สบายนะ
ลักแกวะ
ผมใจเลยพี่ เป็นเก้าน่ะวันนี้ต้มไก่
ปีกงอกอ่ะ
ปีกงอกบินได้น่ะ
ผมชิมก่อน
เขาเรียกอะไรเนี่ย สบายเนี่ย
จากนั่นเรียกอะไร
ดอกจอก
นานแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินเนี่ยยอดแล้ว
อืม
แต่ก่อนตอนอยู่ปากช่องรีดนมเนาะโอ้โหกี่กินเบื่อ นั่นนี่อร่อยซ้ำ
สุดยอด
กดกด
อื้อหือ ครับ เหมือนเดิมรสชาติไม่เคยเปลี่ยน เอ็มร้อยเก้าสิบ บอกอีกสี่สิบ
โอจิ
โอ้ยจี โอ้ยจีหาอะไรกินหัวตักดินฮะ
อืม
เออฝนมาอีกว่าเว้ย
มันตกขึ้นน่ะ
เมื่อแต่กูอยู่บ้านเข้าอีกปริน อนุกระพิลำ
ชิมดู
โอ้คือนั้นมากิน
ไหนเสียงเคี้ยวลองกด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 
ไม่รอแล้ว
ไม่ รักแท้มีแค่รวงข้าว นะ ยกไปแล้ว
ลุกเลยดิ
เมื่อกี้ไปยำไหนนะ คุณมาแล้ว
พยายาม
โอ้ยรถอยู่ที่ความ
ความง่ายดอก
มีเสียจากกู
อยู่ในน้ำมีความมาอยู่ในน้ำเนี่ย
พังเลยครับ เว้นล้างข้าวกูเถอะ กูอยู่น้องเบิ้งสงสารมันมาบ้าง
จวด นั่นน่ะ
เรื่องเราดานะวันนี้ รู้ไหมเนี่ย เออ ได้ปลาไหลตัวนึงว่ะใส่เบ็ดมาคืนเนี่ย
มาพี่น้องน้องมาครับ
วันนี้กาได้ทั้งสองตัวว่ะขวดจักหน่อยว่ะ
น่ะดูอ่ะ
เล่ตัวเดียว
นี่
มองไปกลางกันละลมนะ
ก็บ่อยนะแม็ก
ปลาขาวไหม
ตะเพียนปลานิน
ปลาขาวหน่อย
กลางเถอะ
รุ่นสองนิ้วสามนิ้ว
นี่ไปซื้อมาปล่อยอีก เบื่อไก่เบื่อกาไปแล้ว กินปลาที่นี่
เมื่อกี้ไม่น่ารุดเลยอะ
ปลาเจ็บปากมืด ลำตายทั้งสองตัววันนั้นตักตุกกันตรงไหนพวกมึง ตุกแล้วก็ใส่ถังไว้ไม่มีใครรู้ตายวะ
เอ้านึกว่ามึงเอากระบะ
โอ้โห เดี๋ยวผมจะดูกับพี่ท่านมันนะครับผมตัดผักครับรถผัก ได้แล้วก็เอาไปกินหรือไม่ต้องเอาเอามาไว้ให้ผมต้องครับ
นึกว่าจะเผาเกลือ
อยาก อยากกินก็เอาไปถือเออก็ซื้อมาปล่อยไว้ให้ตกกินนี่ด้วย มันได้ว่าห่วงเนาะ
อืมแซ่บมากเลยพี่น้องเลย
กันมาได้กินได้นี่
โอ้กันทิ้งอยู่
อ่อมตรงไหนเนาะ
หืม
อ่อมเนาะ
อมไหมล่ะ
อืม ขี้เกียจ
ใส่มะกรูดไหม
อืม ได้ละ
คือไหม
อะไร
ใส่มะกรูด
ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอันนี้เป็นยังไงวะ
มีดอะไรเว้ย มีดอะไรนี่
ผมมีดก็บอกมาหั่นมะนาวให้เลย โอ้
มาครับพี่น้องตุงทะ
อ๋อดูดิดูดิ
น้องวัวครับ
โอ้
นี่อะไรเนี่ย
กินจนเป็นเก้านะอันนี้นะ
<laughs> ตรงไก่ก็ได้
ต้มไก่ครับพี่น้อง เก้านะหลังที่ตะปูตอดตอด
ไก่ตัวเมีย กินแม่มแต่ไก่อยู่เนี่ยกู
ปีงอกนะ
กูจะบินเลยเลย <laughs> ทั้งเป็ดทั้งไก่อะ นี่จักเดือนหนึ่งก็บินได้เลย
ฮะ
นี่เดือนหนึ่งก็บินเลย
ไม่รู้แล้ว
บินไปกระหังนี่เด้อพี่ พับพับพับนี่เด้อ
ไอ้
แล้วทีนี้รับจ้างฉีดยาไม่เอาเป้ดอกทีนี้บินเหมือนโดนเลยนี่บินได้ใกล้ดิ
เด็ก
ไม่ไปเที่ยวไกลเนาะ
เออ บินเหมือนโดนเลย
ของแท้นี่
บีบมะกรูด หอมหอม เป๊ปซี่ว่าอย่างวะ
ฮะ
เป๊ปซี่ว่าอย่าง
ยัง
อะไร
เอาล่ะ
สี
เมื่อเดียว เหมือนบ่อยมอบกิน
น้ำจิ้มครับ
ใส่อีกไหม
บรู้
ชิมละ
พริกเดียวโหแล้วเปรี้ยวแล้ว หอมมะกรูดใช่ไหม
เนาะ
เอาถามเหรอ โอ้โห
อืม
แม็กไม่ทำอะไรเลยในมือกำแล้ว ดูเข้าเด่นเขาเช้าไม่กินหนี แต่เช้ามาไม่หยุด
หอมมะกรูดอยู่แท้
กูกำกู มันขอโอ้โอ้ ลดความขาหนาเยกว่านี่
จวด
คำนี้นะปะนี่ มันไม่ไหวร้อน อุ้ยไปเดี๋ยว เนี่ยกินมันหนักเมื่อคืนนะเบ
ใส่ใบพักยังนี่
ยัง
เอาพักข้างหลังมึงอะ
ไปดูเถอะ มาโรยทีหลัง
เอ๊ะเสียงนกเหรอ
มากอด นั่นจันแม็กนั่งกินข้าวนี่เลยพี่ ต้มเป็ดว่ะนกขี่ใส่หัวเบ้ว่ะเนี่ยทีเด็ด เอาปืนยิงนกว่ะยิงพิษว่ะคือ น้ำตาจีไหล
นี่นั่งกินข้าวขี้ใส่กัน
นี่อันนี้ทหารเก่านั่นนี่ ทหารอย่างงี้ไม่จ้างหนูเสียเงินเดือน ฝนตกอีกน้องไปฝนตกเยอะจะวานเข้าไปกำกู
ให้มันตกวันนี้น่ะดีมึงได้มีน้ำไม่ต้องสู้
กูตู้กันพอแล้วดิแม็ก ที่ทัวมากพูดพยายามตัวกระสังไม่ลง เนี่ยเกมแม่งคนเดียวกูโอ้โหมันกล้าให้มอบกลับก่อนคว่ำ
เอาไปหรอ
แต่ว่านั่งกินเหล้าด้วยกันสองคนนั้นมึงต่อมากระดาน เชือกมัดนั่งตอกเหล้านะ ยำนาดาวันทีเด็ดชิวนะแม่เขาผ่านไปผ่านมาแม่เซลเก้าเลย
นี่ ใส่โอ้โห
อือหือ
เปรี้ยวอะ
หอมเลยครับ กลิ่นต้นมะพร้าวบีบไหมเนี่ยมันมัน
นู่นน่ะยอดยอด
มะกรูดอะ
ต้นมะขามมันเดี๋ย
อะไรมึงน้ำหุ่ง
เอามึงเอาอะไรมา
น้ำหุ่ง
คือผม
ต้องตามมาหลายๆเผาท่อนนี้มันจะพอยิงอะไร ตัดต้นอ่อนมันมาปอกเปลือก เสียเถอะหน้า เราพาตำ
เป็นเครือไม่ใช่นี่วะ มีเปียกกันเนาะ
เครือบ้าอะไรต้นลุงไหนเป็นเครือเอาหน้ามาไปแล้ว
โอ้
โอ้เฮ้ย
ไม่ใช่พักขี้เมานี่อันนี้ขี้เมาต้ม
อะไรน้ำพริกอะ
ละเลงน้ำพริกเลย
เลี้ยงน้ำพริกเลยดิ มันจะได้วะใช่ไหมนะ คือตัวไม้บีบไหมเนี่ย
อืมบีบมะกรูดตรงนั้น
เข้า
เอามาพี่น้องเขา นี่มันตักเข้านะ
ว่าดีวะ
อืมข้าวแตงโมครับ
ขอน้ำปลานะครับผมเดียบตั้งแต่เดียบเป็นกินเค็มมาตลอด ทีเด็ด ของปลาดา นี่ไป
อ่าสนามนอนพุดแข็งปัง
ไหนว่าหุงเป็น
จุกท่วมฝ่ามือ จุกแข็งปังงัง
มากหน่อยนึงเกิดไฟเลี้ยงน่ะหุงข้าวเตาถ่าน ไม่ดูเลยเวลาหุงให้กิน โอ้โห พอดีทำนี่แหละ เขาอะมอบไปหุงนี่แม่ไม่ได้มอบไม่ได้กินข้าวเลยนี่ มดแดงมา
หุงไม่เป็นนะกูหุงใหม่หมด
ใส่เท่ากันก็เอง อันนี้เนี่ย
อืม
หุงไฟฟ้านี่เนี่ย เออแต่ใส่เพื่อหน่อยนึง เตาถ่านมันร้อน
ปีกไก่นะ
เอากินปีกมันกินบินเลย
อืมบินได้นะทีนี้น่ะ อืม คือจะมาครับ กินข้าวครับ
สุดความมันจะแด้วันนี้
อันนี้ข้าวเที่ยงนะครับ อือหือ
ช้อนหมดเลย
ข้าวเช้ากินอาหารญี่ปุ่นไปแล้ว
เหนียวอืมทะพีน
ไปเลยอ่ะ
นี่ทะพีน
แม่พี่ตะเข้ามาดูพี่ตะเข้ามาดู
ช้อนจริงไหม
มันสีขาวไหมนะ
ฮะ
พี่ตะเข้าน่ะ เห็นไหม
หมกเข้ามาอยู่เลย
อ้าว
เข้ามาอยู่เลย ไอ้
โอ้ไม่กิน
อืมมันเข้าหรือไม่กินแค่คือ
จังเม็ก จัดการมา อืมน้องงัว
อือหือ
จวดเข้าไป
เดี๋ยวตอนเย็นไหมเนี่ย
จิ้ม
มันใครจะคำแล้วเนาะ
น้องงัวกินข้าวกับ
หนึ่งก็หัวใจเป็นเหตุสังเกตได้ปะ อืม โอ้สีเด็ด
ครับเดี๋ยวกันครับ
เป็นไง
อันนั้นได้กินเนี่ย
อยากจิ้มน้องงัวให้ดู
แกเลิกรีดนมมาไม่ได้กินเลยเดียว
น้องงัว
เนี่ย
แต่ก่อนอยู่ปากช่องกินทุกวันหรอไม่
สุดยอด
งอดีสามร้อยตัว
ราดน้ำจิ้ม
ครับ กรุบกรุบเหมือนหูหมู อืม เนื้อพี่น้อง
ตัวแสบครับ อือหือ
ข้าวเส้นไปยำหนาเลย
กินจน ไม่รู้จะกินอะไร ไก่เป็ดกินจนจะบินได้อยู่แล้วเนี่ย
เหลือหั่น
รับจ้างที่ยานี่ไม่เดินนะทุกวันนี่จะบินอยู่น่ะ ติดปีก กินแต่เป็ดแต่ไก่
ตะเกียบไป
นี่ครับกินข้าวกันครับ
ดับเหนียวมัด
ตักข้าวไปให้แล้ว
เหลือหั่นเหลือหั่น
โอ้ยังมาทำเหนียวก่อนแม่เว้ย
พี่กินน่าอร่อยตัว
ขอเช้าเดี๋ยวพี่เนาะ ขอเช้ากินต้มมาม่า หมดตาย บังคอ
อืม
กูร้อนซ้ำ
โอเคครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม จัดการ
มันจะนั้นมันคือมีมันมีมีเชียงไหน
โหทำนี่เลย ยกกินข้าวแข็งนี่ข้าวมะลิกูไม่กินเลยเนี่ยหมอก
เสียพูด